สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำหมี่คลุก ไก่ฉีกหนังไก่ทอดกรอบค่ะ สูตรน้ำซอสหมี่คลุกเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมวิธีการจัดเรียงใส่กล่องยังไงให้ดูสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวน้ำซอสเตรียมไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ ต้มต่อจนน้ำเดือดดีเลยนะคะ พอเราต้มต่อจนน้ำเดือดดีแบบนี้แล้ว ให้เราปิดเตา แล้วก็ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดี ชิมดูรสชาติให้เปรี้ยวหวานเค็มตาม แต่รสชาติก็ปรับได้ปรุงได้ตามชอบได้เลยนะคะแค่นี้เราก็ได้น้ำซอสหมี่คลุกแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทำขาย จะทำเผื่อเด็กๆเผื่อเผ็ด ก็ยังไม่ต้องใส่พริกป่นลงไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวพริกป่นค่อยแถมทีหลังก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใส่ลงไปด้วยจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ จะเพิ่มความแซ่บมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการหมักหนังไก่เพื่อจะทอด เป็น หนังไก่กรอบไว้ทานคู่กับหมี่คลุกของเรานะคะ หนังไก่ ขูดเอามันออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้น ประมาณนี้ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ล้างทำความสะอาดไหลๆน้ำ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทราย ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอเกลือพอรสดีละลายได้ที่ดีแล้ว ให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำปูนใสเพิ่มความกรอบอร่อยกรอบนานค่ะ หรือใครจะใส่เป็นน้ำเย็นจัดแทนก็ได้ แต่ใส่น้ำปูนใสจะ กรอบนานมากกว่านะคะ คนคลุกเคล้า ให้แป้งละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ใครชอบแป้งบางก็ ใส่แป้งทอดกรอบน้อยหน่อย ใครชอบแป้งหนา ก็เพิ่มแป้งทอดกรอบไปตามชอบได้เลยนะคะ พอเราคนคลุกเคล้าจนแป้งละลายเคลือบตัวหนังไก่ของเราได้ที่ดีแล้ว จากนั้นหมักพักทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ ให้เข้าเนื้อดีก่อน เดี๋ยวเราค่อยนำไปทอดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการต้มอกไก่ไว้นะคะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่รสดีลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็อกไก่ที่เราล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราต้มอกไก่ของเรามาครบเวลา ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะ สุกได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตา ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นตัวสนิทค่อยไปฉีกเป็นเส้นๆกันนะคะ พออกไก่ที่เราต้มพักไว้เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ให้เรานำมาฉีกเป็นเส้น เล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ พอเราฉีกเสร็จก็จะได้ไก่เป็นเส้นๆประมาณนี้นะคะ แพรจะเอาแบบไม่ฝอยมาก เดี๋ยวแพรขอตัวฉีกไก่ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราหมักไก่ของเราเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นให้ไปตั้งกระทะน้ำมัน เตรียมทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่ะ แล้วก็นำหนังไก่ของเราใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดต่อด้วยไฟกลาง หมั่นคนเป็นพักๆค่ะ ทอดต่อจนหนังไก่ของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ พอเราทอดหนังไก่ของเรามาสักพัก จนเหลืองทอง กรอบสวยดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ แค่นี้ก็ได้หนังไก่ทอดกรอบ สีสวยดีแบบนี้ละค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอเย็นก็จะกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเราเจียวกระเทียมของเราเหลืองอ่อนๆประมาณนี้พอนะคะ นำมาเทแยก น้ำมันกับกระเทียมออกจากกันค่ะ ต่อไปก็ให้เรานำเส้นหมี่ ไวๆมาแช่น้ำประมาณสักห้านาทีให้นิ่มดีก่อนนะคะ แล้วก็แช่ต่ออีกประมาณสักห้านาทีให้เส้นหมี่ของเรานิ่มได้ที่ดีก่อนนะคะ พอเราแช่เส้นหมี่ของเราครบเวลาห้านาทีได้แล้วนะคะ เส้นนิ่มดีแล้วค่ะ นำไปเทน้ำทิ้งแล้วก็นำไปลวกให้สุกนุ่มดีเลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่เส้นที่เราแช่สะเด็ดน้ำไว้ลงไปลวกค่ะ ชิมดูค่ะ ถ้าเกิดเส้นของเราสุกนุ่มได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำไปเทใส่ชามเตรียมคลุกได้เลยค่ะ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ต่อไปก็ทำการลวกถั่วงอก ให้พอสุกพอค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ ถ้าเกิดเราลวกนานถั่วงอกจะเหนียวจะไม่กรอบไม่อร่อยค่ะ ลวกพอถั่วงอก สุกดีแล้วก็ตักใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำ พอเส้นที่เราลวกไว้เริ่มเย็นตัวสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ให้เราโรยน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยแล้วก็จะทำให้เส้นของเราไม่เหนียวติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่กากกระเทียมเจียวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันดีสักหน่อยนึงค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากับน้ำมันกระเทียมเจียวได้ที่ดีแล้ว จากนั้นก็นำซอสของเรามาเทราดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เส้นดูดซึมเอาน้ำซอส ให้ทั่วถึงกันดีเลยค่ะ ทยอยใส่ทยอยคลุกก็ได้ จะได้เข้ากันดีนะคะ ถ้าใครชอบสีเข้มหน่อยก็สามารถเติมซีอิ๊วดำ ใส่เพิ่มไปตามชอบได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ กรอกหนังไก่ทอดกรอบของเราใส่ถุงซิปล็อก ไซส์เล็กแบบนี้นะคะ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ ปริมาณก็ ใส่ไป ตามชอบได้เลยค่ะ การที่เราแยกหนังไก่ทอดกรอบ ใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ ปิดรูดปิดปากถุงให้สนิทค่ะ จะทำให้ คงความกรอบอร่อยอยู่ตลอดนะคะ ส่วนถั่วงอกก็ใส่ถุง น้ำจิ้มเล็กๆไปได้เลยค่ะ แล้วก็พับปากถุงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยนำไปจัดเรียงใส่กล่องเตรียมขายได้เลยค่ะ มาทำการจัดเรียงใส่กล่องเตรียมขายนะคะ ให้เรานำถั่วงอกกับหนังไก่กรอบที่เราใส่ถุงเตรียมไว้ มาเรียงใส่ลงไปนะคะ วันนี้แพรใช้กล่องขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วย เส้นหมี่ที่เรา คลุกไว้ ใส่ลงไปค่ะ โรยกระเทียมเจียว ใส่ไปค่ะ กระเทียมเจียวใครจะแยกใส่ถุงแบบถั่วงอกแล้วก็หนังไก่ทอดกรอบก็ได้ หรือจะโรยไปข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามด้วย ไก่ฉีกของเราค่ะ มากน้อยใส่ไป ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ หรือถ้าเกิดใครจะใส่พริกป่น ลงไปข้างๆแบบนี้เลยก็ได้ พอเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยนะคะ ก็จะได้หมี่คลุก สูตรครบเครื่องแบบนี้ค่ะ กล่อง หนึ่งพันมิลลิลิตร เต็มครบเครื่องแบบนี้ขายกล่องละห้าสิบบาทยังไงก็มีกำไรนะคะ ส่วนใครจะเอากำไรมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณ ของวัตถุดิบ ทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยค่ะ หมี่คลุกไก่ฉีก หนังไก่ทอดกรอบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ